จะได้รถใหม่อีกแล้ว หลายๆ คนเรียกร้องมาเหลือเกินอยากให้ผมแต่งรถเล็กแต่งรถเล็กวันนี้เดี๋ยวจัดให้เต็มที่แบบว่าผมจะไม่ค่อยๆแต่งแบบทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นวันนี้ผมจะมาเลือกอะเอาอันนี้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 
มาสั่งข้าวเลยเหรอ
เหมือนสั่งข้าวเลยมันแบบชีวิตปกติคือการแต่งรถ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto Plaza เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นแบบผมตื่นเต้นมากเพราะว่าหลายๆคนในช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากให้ผมแต่งรถเล็กมากๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งกับเขาหรอกรถเล็กอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินไม่ค่อยจะมีแต่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้โอกาสดีนะครับเราได้รถคันหนึ่งมาซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะครับก็คือบอกเลยแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ยเป็น NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยรถก็รออยู่ที่ร้านอะไรวะ Liquid Racing เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไปดูรถคันจริงว่าเออรถของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมก็เลือกเป็นสีเอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเพราะว่าตอนนี้รถถึงร้านเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าผมให้ไปจอดรอที่ร้านแต่งเลยวันนี้บอกเลยว่าจะมาแบบจัดเต็มแบบยัดของแต่งทุกอนูที่สามารถที่จะใส่ได้ผมก็จะใส่เข้าไปในรถคันนี้เลยแล้วก็ไม่จำกัดงบด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเดินทางไปแต่งรถกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแต่งเลยแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ารถที่เราออกมาเนี่ยมันจะหล่อขนาดไหนหลังจากแต่งเสร็จนะครับโอเคไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วซึ่งตอนนี้นะทุกคนรถของเราเมื่อกี้เพิ่งโทรไปถามพี่ที่ร้านมานะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้รถของเราก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปร้านที่ Liquid Racing ที่ลาดพร้าว สี่สิบแปด นะครับเป็นร้านแต่งรถแบบครอบคลุมเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะใส่ของแต่งอะไรกันบ้างเขาบอกว่าจอดรถอยู่หน้าร้านนะครับ จะได้รถใหม่อีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า รถของเราจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมเอาสีนี่ปะร้านนี้ปะวะ
เออ
ใช่ปะ นี่ไง
นี่ไง
นี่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  นี่
นี่ครับผมทางไหนคันไหนคันขวาปะ
ใช่คันขวาเหรอ
เออ
ใช่เหรอ เย็ดเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันดีกว่าทุกคน หลายๆคนเรียกร้องมาเหลือเกินอยากให้ผมแต่งรถเล็กแต่งรถเล็กวันนี้เดี๋ยวจัดให้เต็มที่แบบว่าผมจะไม่ค่อยๆแต่งแบบทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นวันนี้ผมจะมาเลือกอะเอาอันนี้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 
มาสั่งข้าวเลยเหรอ
เหมือนสั่งข้าวเลยมันแบบชีวิตปกติคือการแต่งรถเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งฉบับ Moto Plaza มันจะเป็นแบบมันจะหล่อขนาดไหนนะทุกคนว่าจะออกมาเป็นยังไง
ว่าต้องมีคาร์บอน
คาร์บอนต้องมาอยู่แล้วครับ Brembo ด้วยวะ
เอาให้หมดอะ
ก็ Brembo ก็มาดิครับ
อะไรที่มันเป็นตัวท็อปมึงติ๊กให้หมดเลย
เอาแบบไม่จำกัดงบมาเดี๋ยวรอดูว่าผมจะแต่งออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกับพี่ในร้านก่อนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอะไรนะ Liquid Racing
Yes
ลาดพร้าว สี่สิบแปด นะครับใครอยู่แถวนี้ก็แวะเวียนกันมาได้ของแต่งเยอะมากๆโอเคเดี๋ยวจอดรถก่อนแล้วลงไปหารถเรากันดีกว่าไปทุกคน ก็มาดีครับเดี๋ยวไปดูรถกันก่อนดีกว่ามา โอเคฮะตอนนี้เราก็อ่ะมาดูสีใหม่มาดูสี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบออกน้ำเงินด้านๆหน่อยนะมันจะไม่ใช่แบบสีเงาทั่วไปนะแล้วก็อย่างที่รู้ใช่ไหมว่าผมเนี่ยใช้บิ๊กไบค์นะครับไม่ค่อยได้ขับเลยอย่างที่รู้กันนะว่ารถเกือบปีกว่าแล้วแต่ขับแค่ สองพันกว่าโล สามพันกว่าโลนะครับเหตุผลหลักๆก็คือมันไม่ค่อยที่จะแบบอำนวยความสะดวกในการขับชีวิตประจำวันเราเท่าไหร่นะก็เลยแบบมาดูเจ้า NMAX ซึ่งเป็นแน่นอนว่าเป็นรถที่แบบ daily use ใช้ได้ทุกวันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนี่ยดีไซน์ภายนอกก็เป็นเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนหลังจากที่เขาเปิดตัวออกมานะครับไฟหน้าไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ full แอล อี ดี เลยนี่ สังเกตได้ว่าจะเป็น แอล อี ดี มาดูไฟหน้ามาดูไฟหน้านี่ ไฟหน้าก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ full แอล อี ดี เลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าตัว NMAX เนี่ยมันเป็นรถที่แบบไม่ใหญ่มากมันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันอ่ะมาดูรีโมทนี่รีโมทเขาจะเป็นแบบนี้รีโมทเขาจะเป็นแบบคล้ายๆแบบถ้าเหมือนรถยนต์ก็จะแบบเป็น keyless go เลยอะแบบไม่ต้องใช้แบบเสียบปุ๊บไขอันนั้นคือแบบล้าสมัยไปแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ไปแล้วนี่นี่นี่เรามีแบบว่าโหมดการแบบเรียกรถด้วยนะกดไปปุ๊บไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้าผมจะลองกดนะ เห็นนะไปแล้วมันติดด้วยเว้ยมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับนี่นี่นี่ดูนี่ไขไปหนึ่งแก๊กแก๊กนี้ก็จะสามารถแบบเปิดฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของตรงนี้ดีกว่าเปิดเบาะที่ผมบอกนะว่ามันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ย
อาม
เวลาไปไหนมาไหนคือแบบโหขนเด็กได้กี่คนวะ
เวอร์เวอร์เวอร์
เราเล่นก็เด็กนอนได้เด็กทารกอะไปไหนมาไหนเอาคันนี้ไปจบเลยใส่หมวกกันน็อกได้ไม่ต้องกลัวหายนะนี่หน้าปัดก็ตรงนี้ก็จะบอกแบบพวกเกณฑ์น้ำมันนะครับแล้วก็ความร้อนทั่วไปที่แบบสามารถดูได้เข้าใจง่ายเดี๋ยวลองสตาร์ทดูกุญแจก็อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ในกระเป๋าได้เลยสตาร์ทไหนวะ
ไม่ใช่
เอานะบีบแต่นี่ เขาบอกว่าอัตราการเร่งอ่ะตัวเนี้ยช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายดีมากนะทุกคนเป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีที่แรงอ่ะแล้วตอนนี้วัยรุ่นเขาก็นิยมแต่งกันด้วยนะ บอกเลยนะครับว่า automatic ต้องยามาฮ่าเท่านั้นนะ ตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วย
เวอร์ไหน
นี่ไงคล้ายๆรถยนต์เลยคล้ายๆที่จุดบุหรี่เห็นปะหลักๆวันนี้มาไม่ได้อยากจะมารีวิวรถหรอกทุกคนแต่วันนี้ผมก็มีแบบแผนจะแต่งรถนะครับน้องๆหลายๆคนบอกพี่ซ่าแต่งรถหน่อยเห็นช่องอื่นเขาแต่งกันก็เดี๋ยววันนี้จะมาจัดให้ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านลิขิตเรซซิ่งนะครับที่ลาดพร้าวสี่สิบแปดนั่นเองนะครับนี่นี่นี่ร้านร้านนี้นี่
ใช่เหรอ
ก็จะมีของแต่งเยอะเลยแต่เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะแต่งในแบบสไตล์ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับคนที่จะแบบมาแต่งให้เรากันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่โบ๊ทพีสตาร์แล้วนะครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับชื่อโบนนะครับ
ไม่ใช่ พี่โบ๊ทอันนี้ชื่อพี่โบ๊ทจริงๆนะวันนี้เนี่ยผมแบบอยากจะมาแต่งเหลือเกินน้องๆในช่องเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ผมแต่งรถเล็กบ้างวันนี้ผมเลยแบบให้ทางร้านลิขิตเรซซิ่งมาจัดการเลยมันสามารถแต่งอะไรได้บ้างพี่คันเนี้ยเยอะไหม
ปกติเราใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ไม่เคยเล่นรถออโต้ใช่ไหม
ไม่เคยเล่นออโต้ครับ
ถ้ามาเล่นแล้วอาจจะติดใจนะบอกเลย
ใช่ แล้ว
เพราะว่ามันพื้นที่เก็บของเอ่ยท่านั่งเอ่ยคันนี้แต่งได้ทั้งคันเลยแหละ แต่พี่ว่านะตาอย่างนี้นะ เอาเป็นสปอร์ตไหม
สปอร์ตสปอร์ตได้ครับคือ
ถ้าเกิดให้พี่เลือกนะ เอาเป็นสปอร์ตแล้วกัน
สปอร์ตแบบจี๊ดจ๊าดแบบเจ็บๆหน่อยพี่
เจ็บๆด้วยเหรอ
เอาแบบคาร์บอนยัดตรงไหนได้แบบใส่เข้าไปเลย
โอเค งานสีออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยจ้าดหน่อยสีสัน
มองบนถนนนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน
ไม่เหมือนใคร โดนถามทุกแยก
ถามว่าอะไรพี่
ถามว่าแต่งที่ไหน
มาแต่งที่ไหน
ถ้าในส่วนของ performance ก็เดี๋ยวพี่อัปเกรดพวกระบบเบรกให้โช้คเปลี่ยนท่อเปลี่ยนยางสักหน่อยดีไหม
ได้พี่
เอางี้รถ แปดหมื่นห้าพัน แต่งสัก แปดหมื่นห้าพัน เลยไหมเอาให้แบบรู้ไปเลยว่าของแต่งกับรถราคาเท่ากันออกมาเป็นยังไง
เดี๋ยววันนึงไงผมขอเปิดเงินในบัญชีก่อน
แปะโป้งได้แปะโป้งได้แปะโป้งไว้
เอ้า อ้าวถ้าพี่เขาเสนอมา แปดหมื่นห้าพัน ก็ก็แปดหมื่นห้าพันแล้วกันช่วงนี้มันเหลือครับโควิด
เออ นั่นไงเอาเป็นว่าพี่ขอสักสามอาทิตย์แล้วกัน
สามอาทิตย์
เดี๋ยวแปลงร่างให้
แปลงร่างเลยพี่
เออ
อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบปั๊มแบบปั๊มแบบสวยๆเลยอะ
เบรกเหรอ ได้จัดให้
พวกน็อตอยากได้เป็นไทเทเนียมด้วย
อันน่ะแต่งรถเป็นนะเนี่ย
แล้วก็เบาะอยากให้มันแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเป็นก็เนี่ยเวลาจะแต่งรถเขาแต่งกันอย่างนี้นะครับทุกคน
แล้วเดี๋ยวพี่ดูให้ทีว่าเอาเป็นล้อสีอะไร
ได้ครับ
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูของแต่งกันก่อนไหมว่าประมาณไหนบ้างไป โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอ่ะ
อันนี้เป็นโซนปลอกมือแล้วกัน
ปลอกมือแน่นอนปลอกมือใครเล่นรถต้องรู้ว่าเป็นต้องเป็นของตัวนี้เท่านั้น
ใช่
ส่วนใหญ่จะเล่นตัวนี้นะทุกคน
นี่นี่นี่โช้คอยู่นี่
มาเร็วมาดูโช้ค
ถ้าเกิดว่าเอาเป็นรุ่นใหม่นะรถรุ่นใหม่โช้ครุ่นใหม่ๆจัดตัวนี้เลยเขาเรียกว่า
ตัว ตัวนี้
Black Series
เขาบอกว่าเป็นตัวนี้แล้วกัน
ได้จัดให้
จดผมอยากได้เบาะเป็นประมาณเนี้ยพี่เป็นเป็นทรงประมาณเนี้ยก็
ก็เดี๋ยวพี่จัดการให้อันนี้เป็นชิว
อันนี้ชิว
เอ็นแม็กซ์
อันนี้ชิวเอ็นแม็ก
ตัวใหม่ตรงรุ่นเลย
ตัวนี้ต้องรุ่นเลยนะครับ
ใช่
โอเคงั้นผมเอาเป็นตัวนี้ได้ครับ สั่งนี้แหละครับผมจิ้มจิ้มเลย
คนรวยยังไงก็ได้
ก็มานี่เรียกว่าของแต่งครบมากเยอะมากทุกคนร้านนี้ของผมใส่ไหนพี่
Racing Boy
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้บนล่างเลยพวกที่เหลือมันเป็นเรื่องของอุปกรณ์แบบจุกจิกจุกจิกแล้ว
ก็จะเป็นอันเล็กๆไป
พวกน็อตพวกเออพวกเล็กๆน้อยๆแล้ว
ก็เดี๋ยวจะให้พี่จัดไปเลยเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันวันรับรถแล้วกันอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หน้า
ใช่
ว่าพี่แต่งอะไรไปบ้าง
ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวสามอาทิตย์เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สามอาทิตย์สามอาทิตย์
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ